สวัสดีชาวเกมเมอร์นะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ และตอนนี้เราจะอยู่กันกับเกมนี้ครับ Moonlight Sculptor Dark Gamer นะครับผมสำหรับคลิปใน part นี้นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการหาไอ้เจ้า Butterfly หรือว่าผีเสื้อครับ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ทุกคนนี่เลยนะ นี่ครับผม เราจะหาได้จากไหนนะครับ อันนี้ผมจะมาแนะนำในแบบฉบับสายฟรีเลยนะ เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยก็ยังไม่ได้เติมเงินสักบาทสำหรับเกมนี้นะครับ ตอนแรกกะว่าจะเล่นแบบขำๆนะแต่พอเล่นไปเรื่อยๆแล้วแบบเฮ้ยเกมมันสนุกดีว่ะก็เลยแบบเล่นมาเรื่อยๆแล้วนะตอนนี้นะครับ เกมนี้นะครับก็เพิ่งจะเปิดไปแค่ไม่กี่วันเท่านั้นเองนะ ใครสนใจเนี่ยลิงก์โหลดผมก็แปะไว้ให้ใต้คลิปแล้วเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวิธีการหาไอ้เจ้าตัว Butterfly เนี่ยเราจะหาได้จากไหนบ้างในส่วนของแบบฉบับสายฟรีโดยตรงนะครับสำหรับวิธีการหา Butterfly นะครับที่ผมรู้นะตอนนี้นะก็มีอยู่วิธีเดียวนะครับสำหรับสายฟรีโดยตรงนะก็คือการฟาร์ม monster ครับไม่ว่าจะฟาร์ม monster ในแผนที่ปกตินะครับฟาร์มจากใน dungeon นะมันก็มีโอกาสที่จะได้ในส่วนของ Butterfly มาหมดนะครับ ถามว่าเราจะได้ Butterfly มายังไง ก็คือเวลาเราฟาร์มใช่ไหม ตัว monster ต่างๆเนี่ยมันก็จะ drop ไอเทมต่างๆ ที่สามารถเอาไปขายในตลาดกลางได้นั่นเองนะครับผมเราอยากจะหาไอเทมชิ้นไหนนะครับเราก็สามารถที่จะกดดูที่ไอเทมชิ้นนั้นๆได้ สมมุติผมกดเข้ามาที่กระเป๋าผมใช่ไหมฮะ ผมอยากจะได้ไอเทมสักชิ้นหนึ่งนะครับ อุ๊ย อันนี้เพิ่ง drop มานี่หว่า นี่ฮะ เนี่ย สมมุติว่าผมจะหาอันนี้ใช่ไหมเนี่ยผมกดเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับ แล้วกดเข้ามาดูที่ตรงเนี่ยสัญลักษณ์ที่เป็นรูปตลาด อันนี้คือขายได้นะครับทุกคนนะ ไอเทมมันจะมีอยู่2แบบนะครับ ก็คือแบบที่มันขายไม่ได้ อย่างเช่นไอ้ที่มันขายไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดผมกดเลือกแบบนี้เนี่ยเห็นไหมมันจะไม่ขึ้นเป็นรูปตาชั่งตรงนี้ครับ แสดงว่ามันขายไม่ได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามครับ ถ้าเกิดผมกดติ๊กเข้ามาแบบนี้ แล้วมันขึ้นรูปตาชั่งแบบนี้ แสดงว่ามันขายในตลาดกลางได้ แล้วไอเทมชิ้นนั้นๆเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงนะครับว่ามันจะ drop จากตัวไหนบ้างเนาะ ก็ง่ายๆเลยครับ ให้เรากดเลือกมาที่ในส่วนของตัวไอเทมที่เราต้องการจะหา อย่างเช่นผมต้องการจะหาไอ้เจ้าตัวนี้ อุ้ยมันมาอีกแล้วว่ะ drop อีกแล้วเว้ยนี่ครับ drop ของมาอีกแล้วเห็นไหม มันจะมีสัญลักษณ์ทั้งรูปตาชั่งแล้วก็รูปสามารถที่จะยัดสมุดได้นะครับ ในกรณีที่แบบว่าเราไม่อยากจะขายใช่ไหม เราก็สามารถเอาไปยัดสมุดได้ด้วยนะ เนี่ยกดเข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะมีให้เรามาทำการแบบว่าเอามายัดสมุดเพื่อที่จะได้ค่า status เพิ่มเติมตรงนี้เห็นไหมครับ เนี่ยผมสามารถยัดได้แล้วนะครับ แต่ว่าผมขอดูราคาก่อนว่าราคาตลาดกลางเนี่ยมันเท่าไหร่นะครับ ผมว่าผมเอาขายก่อนนะครับ โอ้ราคามันตามนี้นะก็ไม่ได้แพงเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ผมสามารถเอาไปยัดสมุดได้เลยนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ทีนี้ในส่วนของตัวไอเทมนะ สมมุติว่าเราอยากจะได้นะครับ แล้วไม่รู้ว่ามันจะ drop จากตรงไหน แล้วก็เลือกที่ไอเทมเสร็จปุ๊บนะครับ มันจะมีมาบอกตรงนี้ครับเนี่ยตรง drop location เห็นไหมเนี่ยเขาบอกว่าไอเทมชิ้นนี้นะครับสามารถหาได้จากการเนี่ยไปล่า monster นะครับหรือว่ามาลง dungeon หรือไปลง raid ก็ได้เหมือนกันนะครับเรากดติ๊กเข้ามาที่สมมติตรงนี้ hunting นะครับนี่เห็นไหมเขาก็จะมีบอกเลยนะครับว่าเราจะไปล่า monster จากแผนที่ต่างๆ เหล่านี้ได้นะครับ กดติ๊กเข้าไปต่อเนี่ยมันก็จะมีบอกเห็นไหมครับ drop ได้จากตรงนี้ตรงนี้นะเห็นไหมครับเนี่ยนี่คือพื้นที่ที่ monster ตัวที่มันจะ drop นะครับถ้าเกิดเราอยากจะหาไอเทมชิ้นอื่นนะครับแล้วก็กดติ๊กไปเห็นไหมมันจะมีบอกหมดเลยครับว่ามันจะ drop จากจุดไหนจาก monster ตรงไหนนะครับเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบหาง่ายนะครับเนี่ยเรากดติ๊กเอานะครับผมนี่ monster เนี่ยมันจะสามารถ drop มาเป็นการ์ดได้ด้วยนะครับผม เนี่ยเห็นไหมพอเราได้ของมาแล้วนะครับ เราก็เอาของที่เราได้เนี่ยไปขายในตลาดกลางต่อนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูตลาดกลางต่อเลย ถ้าเราอยากเข้าตลาดกลางนะครับ ก็ให้เรากดเข้ามาที่เมนูตรงนี้นะ exchange ตรงนี้เลยนะครับ กดติ๊กเข้ามาเสร็จปุ๊บนี่เราก็จะเจอของต่างๆครับ ถ้าเกิดว่าในกรณีที่เราอยากจะซื้อนะครับ แล้วก็มาเลือกซื้อได้เลยเห็นไหม มีคนตั้งขายไว้เพียบเลยนะครับ ของเหล่านี้คือได้จากการ drop ทั้งนั้นเลยทุกคน เพราะฉะนั้นการหา Butterfly นะครับสายฟรีก็คือการไปล่าของต่างๆจาก monster นะครับ drop มาแล้วก็เอามาขายนั่นเองนะครับนี่เห็นไหมฮะมีคนมาตั้งขายอยู่นะครับ ตามนี้เลยนะ นะครับผมทีนี้ในส่วนของตัวที่ผมขายไปนะครับเอามาดูหน่อยละกันนี่ครับกดเข้ามาตรง sell เห็นไหมครับเนี่ยผมตั้งของขายอยู่นะครับนะตอนนี้บางอันก็ยังขายไม่ออก บางอันก็ขายออกแล้วเนี่ยอย่างเช่นอันนี้ครับผมขายออกไปแล้วเห็นไหมนี่กดรับไปเลยครับเนี่ยขายออกหมดแล้วเนี่ยกดรับไปผมก็จะได้Butterfly มาแล้วครับนี่ครับ35นี่ปั๊บนี่เห็นไหมสังเกตตัว Butterfly นะครับณตอนนี้ผมมีอยู่ 540 กว่าแล้วทุกคน เดี๋ยวผมจะเอาไปซื้อกล่องนะครับเพื่อที่จะเอาประดับมานะครับ <laughs> โอเคนะครับตามนี้อ่ะต่อไปนะครับก็ทีนี้เนี่ยมาดูของที่ผมขายได้ทั้งหมดนะครับ ตามนี้มันจะมีบอกด้วยนะครับว่าเนี่ยของที่ผมขายได้ทั้งหมดคืออะไรบ้างแล้วนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าวันแรกๆนะครับที่ตัวเกมเพิ่งเปิดเนี่ยของเหล่านี้เนี่ยราคามันจะค่อนข้างดีมากๆนะครับ อย่างเช่นอันนี้เนี่ยที่ผมขายไปในวันที่มันเปิดแบบวันแรกๆวัน 2 วันแรกนะครับ ราคามันค่อนข้างดีเลยนะเนี่ยผมขายได้มา 300 ใช่ปะนะครับแต่ว่ามันจะมีหักในส่วนของเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับทีนี้ลองดูราคานะตอนนี้นะเนี่ยกดเข้าไปในตลาดนะครับ ราคาน่าจะลดลงมาเยอะแล้วเนี่ยครับเห็นไหมเนี่ยเหลือ 250 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำเลยว่าใครที่มาฟาร์มได้ของดีๆแบบนี้แล้วเนี่ยผมแนะนำให้ขายไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปเก็บอะไรมากมาย แต่ถ้าเกิดคุณจะเอาไปทำพวกไอเทมต่างๆ ก็แล้วแต่คุณนะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะขายนะครับให้คุณรีบขายนะครับอย่าเพิ่งเก็บไว้ เพราะราคามันจะลงไปเรื่อยๆ เนื่องจากว่าคนมาเล่นแล้วมันก็จะมีการ drop ขึ้น drop ขึ้น drop ขึ้นไปนะครับของมันก็จะเฟ้อนึกออกไหมนะครับราคามันก็จะตกลงประมาณนี้ ต่อมาถ้าเกิดว่าเราอยากจะขายของใช่ไหมแล้วก็กดเข้ามาที่ตรงตลาดกลาง แล้วก็มาเลือกที่ตรง sell ได้เลยนะครับแล้วเลือกของที่เราจะขายเห็นไหมครับมันจะมีขึ้นมาอยู่นะครับแล้วก็สามารถเลือกได้เลยว่าเราจะขายของชิ้นไหน นะครับแนะนำว่าถ้าเกิดเราจะขายเนี่ยให้ไปดูในส่วนของราคาตลาดกลางก่อนนะครับว่าณตอนนั้นเนี่ยเขาตั้งขายราคาเท่าไหร่นะครับการที่เราจะดูราคาตลาดกลางได้เนี่ยก็ให้เรากดเข้ามาดูที่ของชิ้นนั้นๆก่อน สมมุติว่าผมจะขายเอ้ยอันนี้มันมาใหม่นี่หว่าอ่ะสมมุติผมจะขายอันนี้ใช่ไหมผมกดเลือกเสร็จปุ๊บนะครับกดเข้ามาที่รูปตลาดตรงนี้นะเสร็จแล้วเนี่ยก็กด go to exchange ไปนะครับแล้วก็มาดูที่ตรงนี้กดเข้าไปเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมเขาจะมีบอกเลยนะครับว่านะตอนนี้ราคาที่เขาตั้งขายกันอยู่เนี่ยมันราคาเท่าไหร่นะครับอย่างเช่นอันนี้ที่ไม่ได้ตีบวกกดติ๊กเข้าไป sell list นะครับนี่มันก็จะมีบอกเลยครับว่า ผู้คนเนี่ยเขาขายนั้นราคาเท่าไหร่นะตอนนี้นะครับพอเราเห็นราคาตลาดกลางตามนี้นะครับนี่ที่เขาตั้งขายเสร็จแล้วเนี่ยแล้วก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่ sell ใช่ไหม เสร็จแล้วผมกดเลือกเลยแล้วกันนะครับแล้วก็มากดตรงนี้เพื่อที่จะตั้งราคาเขาตั้งราคาต่ำสุดที่15ใช่ไหมถ้าเกิดคุณอยากขายออกเร็วนะครับผมแนะนำให้คุณตั้งเป็นแบบว่า14ก็ได้เนี่ยตามนี้นะครับอย่าไปตั้งต่ำกว่าตลาดมากจนเกินไปนะครับตั้งประมาณนี้ก็พอนะจริงๆแล้วราคาของพวกนี้เนี่ยมันก็จะลดลงลดลงเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับต่อไปก็น่าจะเหลือแค่10แหละนะครับผมเนี่ยตั้งเสร็จแล้วก็กด register ไปเลยนะครับผมเนี่ยปั๊บนี่ฮะแล้วก็รอให้มันแบบว่าทำการแบบกด regis เข้าไปนะครับก็จะสามารถขายได้เท่านี้เราก็จะได้ Butterfly มาแล้วครับโดยที่เราไม่ต้องเติมเงินสักบาทนะครับสามารถหาได้จากการล่า monster ต่างๆนั่นเองนะครับผมแถมยังเอา Butterfly เนี่ยไปทำการซื้อขายแลกเป็นเงินจริงได้นะอันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับว่าใครอยากจะทำแบบไหนยังไงนะครับส่วนการหาไอเทมนะครับผมแนะนำว่าให้คุณเนี่ยมาลง dungeon นะครับเพื่อที่จะมาฟาร์มโดยเฉพาะดีกว่านะครับเพราะว่าตัว dungeon เนี่ยมันจะมีการ drop ของที่ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ของดีๆทั้งนั้นเอาไปขายในตลาดกลางได้หมดเลยเว้ยนะครับแล้ววิธีการลง dungeon เนี่ยก็ให้เรากดเข้ามาที่ตรงขีด3ขีดนะครับเสร็จแล้วก็กดเข้ามาที่คำว่า dungeon นะมันจะมี dungeon ให้เราเลือกหลายที่หลายแบบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น dungeon ที่เราจะสามารถไปหาทองนะครับหา EXP ได้หรือว่าจะเป็น dungeon แบบนี้นะครับให้เราลงไปหาในส่วนของเนี่ยพวกอุปกรณ์นะครับเอามาตีบวกต่างๆนะครับนี่แล้วแต่ว่าเราจะเลือกเลยนะครับผมเนี่ยมันก็จะมีนะครับแล้วก็ไปหาไอเทมในส่วนอื่นๆนะครับแต่ว่านี้ต้องเลเวล30 ก่อนนะครับมี World Dungeon ตรงนี้ด้วยนี่โอ้โหมีของ drop อีกเยอะมากๆนะครับส่วน dungeon อีกอันนึงนะครับที่ผมแนะนำเลยนะที่ผมลงอยู่นะตอนนี้นะครับก็จะเป็น dungeon ตรงนี้นะครับผมเนี่ยอันที่3นะครับผมกดเข้ามานะครับนี่มันจะเป็น dungeon ตรงนี้ครับเราจะสามารถมาหาของพวกเป็นวัตถุดิบพวกนี้นะครับเอาไปขายในตลาดกลางได้นะเพราะว่ามันมีคนต้องการค่อนข้างเยอะเนื่องจากว่าพวกวัตถุดิบเหล่านี้เนี่ยมันจะสามารถเอาไปทำการ craft ของต่างๆได้ด้วยนะครับผมแล้วก็มีชุดพวกนี้ด้วยเห็นไหมเนี่ยถ้าเราได้มาเนี่ยขายได้ราคาดีแน่นอนนะครับผมอย่าลืมมาดูด้วยนะในส่วนตรงนี้นะครับนี่ก็จะเป็นในส่วนของการลง dungeon แล้วก็การหาของเพื่อที่จะเอามาขายแล้วเราจะได้มาเป็น Butterfly ตัวนี้นั่นเองนะครับผมต่อมาตัว Butterfly ที่เราได้มาเนี่ยเราจะเอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับก็แน่นอนแหละนะครับอันดับแรกเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาตัว Butterfly มาซื้อของในตลาดกลางของเราได้นะครับนี่ฮะ กดเข้ามาแล้วก็มาทำการเลือกซื้อสินค้าที่เราต้องการได้เลยครับขึ้นอยู่กับว่าคุณสะสมตัว Butterfly เนี่ยมาได้เท่าไหร่นะครับเนี่ยผมมี547ก็ผมอยากจะซื้ออะไรพวกประดับที่มันเป็นสีเขียวสีฟ้าผมก็ซื้อได้แล้วนะครับผมแล้วก็เหมือนว่าผมจะขายได้อีกแล้วเนี่ยเห็นไหมผมขายได้แล้วครับนี่มันจะมีแบบว่าเปอร์เซ็นต์อยู่นะมันหักเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับผมขายไป14ใช่ป่ะได้มา12นะครับแบบนี้เนี่ยผมกดรับไปต่อนะครับประมาณนี้อันนี้คือวิธีแรกนะครับที่เราจะสามารถแบบว่ามาใช้ Butterfly ได้นะครับผมส่วนวิธีต่อมาในการใช้ Butterfly นะครับก็คือเนี่ยครับเอา Butterfly ที่เราได้มานะครับมาทำการซื้อในตรงนี้ครับผมเนี่ยมันจะมีในส่วนของตรงเป็นตลาดร้านค้าใช่ปะนะครับเป็น shop ตรงนี้นะครับ Butterfly ที่เราได้มาเราสามารถที่จะเอามาทำการเนี่ยเปิดกาชาพวกไข่นะครับหรือว่าอาวุธที่มันเป็นของดีๆนะครับไข่ที่มันมีระดับที่มันสูงขึ้นได้นะฮะเนี่ยสะสมไปเรื่อยๆแล้วก็มาเปิดเอานะครับหรือว่าจะมาทำการแบบว่าเนี่ย ซื้อของในส่วนอื่นๆได้อย่างเช่นอันนี้ครับเราเอา Butterfly นะครับมาซื้อพวกประดับต่างๆนี่ฮะผมยังไม่มีเห็นไหมผมก็ต้องเอามาซื้อประดับนะครับเพื่อที่จะเอาไปใส่ตัวผมนะให้ตัวผมนี่มันเก่งขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับคุณก็มาเลือกซื้อเอาในสิ่งที่คุณต้องการนะครับในตลาดตรงนี้มันจะมีขายอยู่นะครับผมประมาณนี้นี่ก็คือในส่วนของการเอา Butterfly เนี่ยที่เราได้มาเนี่ยมาใช้นะครับผมประมาณนี้นะก็คลิปใน part นี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำประมาณนี้แล้วกันนะครับยังไงก็ถ้าเกิดว่ามันผิดพลาดตรงไหนเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับใครที่อยากจะมีอะไรมาแนะนำผมก็สามารถแนะนำได้หรือว่าสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามได้เช่นเดียวกันนะครับยังไงก็คลิปใน part นี้ผมจะเอามาประมาณนี้แล้วกันนะไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับไปก่อนครับคลิปนี้สวัสดีทุกคนครับผม